เจริญในธรรมโยม ครั้งนี้เรามาฟังและพิจารณาดูพระสูตร
สัญญาสิบประการ ในฐานะแห่งการรักษาโรคด้วยอำนาจสมาธิ อานนท์ ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุคิริมานนท์ แล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่เธอแล้ว ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภิกษุคิริมานนท์ฟังสัญญาสิบประการแล้ว อาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอ ก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะ สัญญาสิบประการนั้นคือ อนิจจสัญญา อนัตตสัญญา อสุภสัญญา อาทีนวสัญญา ปหานสัญญา วิราคะสัญญา นิโรธสัญญา สัพพะโลเกอนะภิรตสัญญา สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา อานาปานสติ อานนท์ อนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ ไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง ดังนี้ เป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงในอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้อยู่ ด้วยอาการอย่างนี้ นี้เรียกว่าอนิจจสัญญา อานนท์ อนัตตสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ ไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า ตาเป็นอนัตตา รูปเป็นอนัตตา หูเป็นอนัตตา เสียงเป็นอนัตตา จมูกเป็นอนัตตา กลิ่นเป็นอนัตตา ลิ้นเป็นอนัตตา รสเป็นอนัตตา กายเป็นอนัตตา โผฏฐัพพะเป็นอนัตตา ใจเป็นอนัตตา ธรรมารมณ์เป็นอนัตตา ดังนี้ เป็นผู้เห็นซึ่งความเป็นอนัตตาในอายตนะทั้งภายในและภายนอกหกเหล่านี้อยู่ ด้วยอาการอย่างนี้ นี้เรียกว่าอนัตตสัญญา อานนท์ อสุภสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ เห็นโดยประจักษ์ซึ่งกายนี้นี่แหละ แต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงเบื้องบน แต่ปลายผมลงมาถึงเบื้องล่าง ว่ามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ คือกายนี้มี ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ไต หัวใจ ตับ พังผืด ม้าม ปอด ลำไส้ ลำไส้สุด อาหารในกระเพาะ อุจจาระ น้ำดี เสลด หนอง โลหิต เหงื่อ มัน น้ำตา น้ำเหลือง น้ำลาย น้ำเมือก น้ำลื่นหล่อข้อ น้ำมูตร เป็นผู้เห็นความไม่งามในกายนี้อยู่ ด้วยอาการอย่างนี้ นี้เรียกว่า อสุภสัญญา อานนท์ อาทีนวสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ ไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่ากายนี้มีทุกข์มาก มีโทษมาก คือในกายนี้มีอาพาธต่างๆเกิดขึ้น กล่าวคือ โรคตา โรคหู โรคจมูก โรคลิ้น โรคกาย โรคที่ศีรษะ โรคที่หู โรคที่ปาก โรคที่ฟัน โรคไอ โรคหืด ไข้หวัด ไข้มีพิษร้อน ไข้เสื่องซึม โรคกระเพาะ โรคลมสลบ ลงแดง จุกเสียด เจ็บเสียว โรคเรื้อรัง โรคฝี โรคกลาก โรคมองคร่อ ลมบ้าหมู โรคหิดเปื่อย โรคหิดด้าน คุดทราด โรคละออง โรคโลหิต โรคดีซ่าน เบาหวาน โรคเริม โรคพุพอง ริดสีดวงทวาร อาพาธมีดีเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีเสมหะเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีลมเป็นสมุฏฐาน ไข้สันนิบาต ไข้เพราะฤดูแปรปรวน ไข้เพราะบริหารกายไม่สม่ำเสมอ ไข้เพราะออกกำลังเกิน ไข้เพราะวิบากกรรม ความไม่สบายเพราะความหนาว ความร้อน ความหิว ความระหาย การถ่ายอุจจาระ การถ่ายปัสสาวะ ดังนี้ เป็นผู้เห็นโทษในกายนี้อยู่ ด้วยอาการอย่างนี้ นี้เรียกว่าอาทีนวสัญญา อานนท์ ปหานสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ ไม่ยอมรับไว้ซึ่งกามวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมละ ย่อมบรรเทา กระทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีอีกต่อไป ไม่ยอมรับไว้ซึ่งพยาปาทวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมละ ย่อมบรรเทา กระทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีอีกต่อไป ไม่ยอมรับไว้ซึ่งวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมละ ย่อมบรรเทา กระทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีอีกต่อไป ไม่ยอมรับไว้ซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมละ ย่อมบรรเทา กระทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีอีกต่อไป นี้เรียกว่า ปหานสัญญา อานนท์ วิราคะสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ ไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า ธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั่นประณีต กล่าวคือ ธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลาย เป็นความดับเย็น ดังนี้ นี้เรียกว่าวิราคะสัญญา อานนท์ นิโรธสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า ธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั่นประณีต กล่าวคือ ธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความดับ เป็นความดับเย็น ดังนี้ นี้เรียกว่านิโรธสัญญา อานนท์ สัพพะโลเกอนะปิรตสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ อนุสัยในการตั้งทัพ ในการฝังตัวเข้าไปยึดมั่นแห่งจิตด้วยตัณหา อุปาทานใดๆในโลกมีอยู่ เธอละอยู่ซึ่งอนุสัยนั้นๆ งดเว้นไม่เข้าไปยึดถืออยู่ นี้เรียกว่า สัพพะโลเกอนะปิรตสัญญา อานนท์ สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมอึดอัด ย่อมระอา ย่อมเกลียดชัง ต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวง นี้เรียกว่า สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา อานนท์ อานาปานสติเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ในกรณีนี้ ภิกษุไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออก นี้เรียกว่าอานาปานสติ อานนท์ ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุกิริมานนท์ แล้วกล่าวสัญญาสิบประการเหล่านี้ แก่เธอแล้ว ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภิกษุกิริมานนท์ฟังสัญญาสิบประการแล้ว อาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอ ก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะ ลำดับนั้นแล ท่านอานนท์จำเอาสัญญาสิบประการเหล่านี้ ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วเข้าไปหาท่านกิริมานนท์ แล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่าน เมื่อท่านกิริมานนท์ฟังสัญญาสิบประการแล้ว อาพาธก็ระงับไปโดยฐานะอันควร ท่านกิริมานนท์หายแล้วจากอาพาธ และอาพาธก็เป็นเสมือนละไปแล้วด้วยแล สาธุ
โยม สัญญาคือความจำได้ความหมายรู้ ในเรื่องต่างๆสิบประการนี้ หากเราระลึกพิจารณาไว้อยู่ในใจ เป็นประโยชน์เพื่อการทำจิตให้ปล่อยวางจากความคิดกลัว ในความเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบาย หรือความคิดกลัวตาย ความทุกข์กังวลใจ ความยึดติดในร่างกายหรือขันธ์ห้านี้ อนิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยง ความแปรเปลี่ยนในขันธ์ อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นห้าอย่าง มีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อนัตตสัญญา เห็นความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนที่แท้จริงหรือถาวร เป็นแต่เพียงตัวตนชั่วคราว มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ในอายตนะคือเครื่องติดต่อภายในตัวเรา มีหกอย่าง หกช่องทาง คือ ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ในอายตนะเครื่องติดต่อภายนอกตัวเรา มีหกอย่าง คือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ อสุภสัญญา เห็นความไม่งามในร่างกายของเรา ตามที่พระศาสดาตรัสแจกแจงไว้ โดยแยกเป็นส่วนๆมีผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ไต หัวใจ ตับ พังผืด ม้าม ปอด ลำไส้ ลำไส้สุด อาหารในกระเพาะ อุจจาระ น้ำดี เสลด หนอง โลหิต เหงื่อ มัน น้ำตา น้ำเหลือง น้ำลาย น้ำเมือก น้ำลื่นหล่อข้อ น้ำมูด น้ำมูดก็คือปัสสาวะ ก็เห็นความไม่สะอาดในสิ่งต่างๆเหล่านี้ อาทีนวสัญญาก็ให้เห็นโทษในร่างกาย ว่ามีอาพาธความเจ็บป่วยต่างๆตามที่พระศาสดาแจกแจงไว้ มีที่น่าสนใจคือไข้เพราะวิบากกรรม ของในชาตินี้ก็เช่นการกินอาหารรสเปรี้ยวหวานมันเค็ม มากๆนานๆเกินไป หรือกินอาหารมากเกินไป ก็ทำให้เป็นโรค หรือผลของการกระทำในชาติก่อน เช่นอาจจะมีการเบียดเบียนสัตว์ และวิบากของกรรมกำลังส่งผล ปหานสัญญา ก็คือให้ละความคิดในเรื่องกาม คือความคิดในเรื่องที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ความสุขทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ให้ละความคิดในเรื่องพยาบาท ให้ละความคิด ในทางเบียดเบียน ให้ละความคิดในเรื่องอกุศล เช่น อกุศลกรรมบทสิบ วิราคะสัญญา การหมดยินดี ความไม่ยินดีในสังขาร ตัณหา อุปธิ ให้พิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า ธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั่นประณีต คือธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลาย เป็นความดับเย็น คำว่าอุปธิ แปลว่าร่างกาย ล้อ กิเลสเครื่องทรงไว้ เหตุแห่งความเวียนเกิด กิเลสที่ทำให้ติดอยู่ในวัฏฏะ นิโรธสัญญา คือความดับ ความทำลาย ความหมดสิ้น ของสังขาร ของอุปธิ ของตัณหา ให้พิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า ธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั่นประณีต คือธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความดับ เป็นความดับเย็น ถ้าวิราคะสัญญาเนี่ยเป็นความจางคลาย แต่พอนิโรธสัญญาเนี่ยเป็นความดับ สัพพโลเกอนะภิรตสัญญา คือความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าเป็นสิ่งไม่น่ายินดี ก็คือให้ละอนุสัย คือความเคยชินในฝ่ายไม่ดี ในการที่เข้าไปยึดมั่น แห่งจิตด้วยตัณหา อุปาทาน ในสิ่งต่างๆในโลก สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา ความสำคัญว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง เมื่อทำในใจ ในความสำคัญว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง ก็ย่อมจะอึดอัด ย่อมจะระอา ย่อมจะเกลียดชังต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวง สังขารก็คือร่างกายหรือตัวตน หรือสิ่งที่ประกอบและปรุงแต่งขึ้นเป็นร่างกายและจิตใจรวมกัน หรือความคิด เช่นกายสังขารคือคิดจะกระทำทางกาย วจีสังขารคือคิดจะพูด มโนสังขารคือคิดไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดจะทำ ไม่ได้คิดจะพูด ใต้อานาปานสติ ก็ให้มีสติระลึกอยู่กับกาย เวทนา จิต ธรรม ธรรมในใจ ตามที่พระศาสดาตรัสไว้ ในบทอานาปานสติ เพื่อให้จิตสงบ ไม่คิดฟุ้งไปในเรื่องต่างๆ จะได้ไม่ทุกข์ใจ เป็นความสุขในปัจจุบัน หากจิตสงบแล้วสังเกตเห็นการเกิดดับของจิต ก็จะเป็นผู้มีปัญญา จะได้เห็นว่าจิตไม่ใช่ของเรา มันเกิดมันดับไปตามธรรมชาติ เราไม่ได้ตายไปตามมัน ก็จะถอนความยึดมั่นในจิตว่าเป็นของเรา ว่าเป็นเรา ว่าเป็นตัวตนของเราได้ เมื่อถอนได้ก็หมดทุกข์ เจริญธรรม